Honda City ปี 13 ไมล์ 30,000 จริงดิ วันนี้ได้ Honda City มาคันหนึ่ง มันเป็นรถปี 13 ไมล์ 35,000 7 ปีไหม14 15 16 17 18 19 20 21 8 ปี 8 ปี ไมล์ 35,000 8432 ปีละ 4,000 กว่าโล จริงเหรอวะ ถ้าใช้มาน้อยอย่างเงี้ย น่าสงสัย ต้องไปดู อันดับแรกขอดูก่อนเลยละกัน Book Service รุ่น SV ขายวันที่ 4 เดือน 12 ปี 56 ก็ปี 2013 โอเค ออกไปปี 2013 ดูดิ เข้าศูนย์เป็นไงบ้าง กอไมล์มาเปล่า ปี 13 ออกรถ ปี 15 2 ปีผ่านมา เข้าเช็คระยะ 6,000 แล้วก็ปี 16 59 นี่ปี 2016 เนาะ เช็ค 10,000 วิ่งปีละไม่กี่พันเลยวะ ปี 17 แล้วก็อันนี้ปี 18 อีก 2 ปีเข้า 20,000 เข้า 20,000 แล้ว หมดแล้วไม่ได้เข้าแล้ว อ่ะ อันนี้มีอีก ปี 18 นั่นเข้า 20,000 ปี 19 เข้า 28,000 เดือน 11 พฤศจิกายน ปี 19 อันนี้ 20 21 อีก 2 ปี จาก 28,000 วิ่งอีก 2 ปี ตอนนี้เลขไมล์อยู่ที่ 35,000 ไมล์น่าจะแท้ เดี๋ยวดูสภาพรถประกอบอีกทีนึงว่าสภาพรถมันเหมาะสมไหมกับเลขไมล์ ไมล์แม่งน้อยจริงว่ะ ถ้าดูตามประวัติการเข้าศูนย์ ลองเอกสารมีคู่มือใช้รถ แล้วก็ JVC แต่งเครื่องเสียงมาชัวร์ เฮ้ยอะ แต่งเครื่องเสียงมาด้วยว่ะ อันนี้ลูกค้าเดิมแต่งมาจำแมว เอกสารประจำรถที่มีมา กุญแจสำรองมีมา มีกุญแจให้2ดอก แสดงว่าได้ของมาครบ พรบหมดธันวา65 65นี่ปีหน้าเนาะ ภาษีก็หมด65 โอเค ปีนี้ปี64 ภาษีพรบต่อถึงปีหน้าแล้วด้วย แจม อึ้งเหมือนกันนะ ที่ลูกค้าเข้าศูนย์ตลอด ทั้งที่วิ่งน้อย แต่จะซื้อรถมือสองอะต้องดูตัวจริงด้วยนะ ว่าที่วิ่งน้อยมีอะไรมาเปล่า ไม่ได้กรอไมล์แน่นอน แต่รถอะมีอะไรป่ะ ขอเช็คเลขตัวรถก่อนเลยละกันนะครับ เพราะว่ากลัวรถชนหนักมาแล้วไม่ได้ใช้เปล่า MRSGM 2660 CP 337746 อยู่ตรงนี้ MRSGM 2660 CP 337746 เครื่องยนต์ต่อ L15A7 6954251 6954251 ตรงนี้เลยเลขเครื่อง L15A7 6954251 6954251 ตรง เลขเครื่องเลขถังไม่มีปัญหา ทีนี้ก็ต้องดูเรื่องสภาพแล้วแหละ เครื่องยนต์กลไกมันโอเคไหม ทำไมมันขับน้อยจังเลย พูดเลยว่าผมคาดหวังว่าห้องเครื่องมันต้องกริป เพราะมันไม่ค่อยได้ใช้ มันต้องกริป มาดูกัน ถ้ารถวิ่งน้อยยางแท่นเครื่องต้องยังไม่เปลี่ยน อ้าว มาร์กยังอยู่เว้ยเฮ้ย ยางแท่นเครื่องยังไม่ได้ทรุดจนติดนะครับ มีระยะอยู่ ยังไม่เคยเปลี่ยนยางแท่นเครื่องเลย ทั้งที่แม่งวิ่งมาแล้วต้อง 8 ปี แสดงว่าไม่น่าจะวิ่งเยอะ อ่ะ อันนี้ ได้อยู่ได้ น็อตต่างๆไม่เคยถอดประกอบ ตัวซีลเครื่องไม่เคยรื้อ ไม่มีรอยรั่ว มาร์กแต้มตรงเครื่องยังอยู่ครบ ปั๊ม ABS ไม่เคยถอด ไม่เคยเปลี่ยน ไม่เคยซ่อม ท่อยาง ต่างๆ มาร์กยังอยู่ จับผิดนะว่ารถวิ่งน้อยมันไม่ควรเปลี่ยนหรอกไอ้พวก ท่อยางไอ้พวกซีลพวกนี้ เพราะว่ามันยังวิ่งน้อย มันยังไม่พังหรอก ถ้ามันวิ่งน้อยจริง มาร์กต่างๆมันต้องอยู่ครบ มาร์กปลั๊กไฟ มาร์ก ปลั๊กท่อทางต่างๆ ลิ้นปีกผีเสื้อทุกอย่าง ชุดสายไฟ ทุกอย่างต้องดี เท่าที่ดูมาร์กแม่งอยู่โคตรครบเลยวะ วิ่งน้อยจริงๆใช่ไหมเนี่ย วิ่งน้อยจริงๆใช่ไหม โอ้สติกเกอร์ตัวนี้บอกเลขเครื่อง ก็ยังอยู่ ว่ะ น่าสนใจน่าสนใจ น่าสนใจมาก ทำไมมัน ดูเป๊ะปังงี้ ดูสมบูรณ์มากเลย อีกส่วนหนึ่งที่น่าจะจับผิดได้คือสภาพภายใน ถ้ารถวิ่งน้อยจริงๆภายในต้องใสต้องไม่ช้ำ เริ่มจากชายบันไดเวลาขึ้นลงรถส้นเท้ามันต้องไปขูดขีดแน่นอน ดูดิ มีรอยขูดขีดเยอะไหม แทบจะไม่มีเลย ปีกเบาะคนขับเวลาขับนั่งมันต้องยุบ ฟองน้ำมันต้องยุบเพราะเวลาขึ้นลงขามันต้องเบียดเวลาขึ้นลงรถ ปีกเบาะเป็นไงบ้างตะเข็บได้โอ้สมบูรณ์มาก เชี่ยฟองน้ำยังเต่งตึงอยู่เลย ปกติเวลาลงขามันต้องเบียดนะ เวลาลงรถขามันต้องเบียดขึ้นขึ้นลงลง ฟองน้ำยังดีอยู่เลยอ่ะ ขน โอ้ขนยังฟูอยู่เลยปกติไอซิตี้ตัวนี้มันจะเป็นขนกำมะหยี่เวลาถ้ามันเปียกๆเอือดๆแล้วมันจะ ด้านๆหน่อย นี่ไม่มีริ้วรอย เลยฟองน้ำแม่งเต่งตึงตึงตัง นี่เบาะผ้าเดิมๆเลยนะ ดูพวงมาลัยกันบ้างครับ พวงมาลัย Honda City โลโก้ขี้ลอก โอ้อันนี้ไม่ลอกว่ะ พวงมาลัยอ่ะ ลาย ไม่มีถลอก ไม่มีด้าน รถวิ่งเยอะนะเวลาฟรีพวงมาลัยมันจะฟลูดมันก็ต้องลากกับมือไอ้พวกนี้มันจะชอบถลอกด้าน ลายหนังก็จะหายนี่โอ้โหตายแล้ว ลายหนัง texture แม่งอยู่ครบเป๊ะเลย ปุ่ม control พวงมาลัย ยังดีอยู่ ฮันแน่แต่งเครื่องเสียงมา tuner พวงมาลัยใช้ได้ด้วยเว้ยเฮ้ย หัวเกียร์ ไม่มีถลอกเลยเว้ยเฮ้ย หางเกียร์ ดูดี เบรกมือรอยแหวนรอยนาฬิกามีไหมดูดิ แผงคอนโซลหน้าโอเค ช่องแอร์มันต้องจับปรับโยกกันบ้างไม่มีริ้วรอยกันเลยเชียวหรือ จะบ้าไปแล้ว ดูฝั่งนี้มั้งดิ ไม่มีริ้วรอยเลยอ่ะ โอ้ ทำไมมันถึง ดูดีขนาดนี้ ปุ่มมามีลอกบ้างไหม สวิตช์ไม่มีลอกด้วยอ่ะเช็ดเจ็ดโด ใต้เบาะกันหน่อยเด้มีสนิมเปล่า โอ้ใต้เบาะดูดีมากเชี่ย work ไม่มีสนิมเลย กลัวว่าเป็นรถน้ำท่วมไงก็ต้องดู ไม่มีสนิม นี่ใสๆไม่30,000ดูแป้นเบรกแป้นคันเร่งไงถ้ารถขับเยอะมันก็ต้องมีสึกบ้างใช่ไหม ไม่มีสึกเลยว่ะ แป้นเบรกยังอยู่ดี texture โอเคเลย เฮ้ย ลำบากใจ ดูด้านหลังบ้าง ความสมบูรณ์ โอ้ แม่เจ้า ไม่มีรอยเลยอ่ะ คนหลังไม่น่าจะได้นั่งเลยมั้ง ปกติพวกคอนโซลกลางพวกนี้มันจะมีรอยเท้าขูดขีดขีดข่วน อันนี้ไม่มีเลยอ่ะ แม่เจ้า ปกติพวกนี้ต้องมีรอยขาเหยียบบ้างอะไรบ้างขูดขีดนะ ชายประตูนี้มันต้องมีรอยขึ้นลงขูดขีดบ้าง อันนี้มันไม่มีเลยอ่ะ แล้วความสะอาดด้วยแบบ ใช้ได้ texture เบาะทุกอย่างโอเคหมด โอ้ สวยสวยสวย เบาะหลังต้องพับได้60-40SV ต้องมีสิ่งนี้ พับเบาะได้นะครับ ได้อยู่อันท้าย ถัดยาง กันเปื้อน ดูแล้วไม่ค่อยได้ใช้งานนะเนี่ยแล้วจะซื้อถาดยางมาวางทำไมวะเนี่ย ยังดูดีมาก โอ้แผ่นไม้ที่ปิดยางอะไหล่ ดูดีไม่มีความชื้นปกติพวกนี้มันจะต้องแบบ โดนน้ำโดนอะไรบ้างเปล่าวะมันจะต้องสกปรกโสโครกกว่านี้ปะ รถแม่งตั้ง8 ปีแล้วยังดูดีอยู่ ฟองน้ำไม่อยู่ครบทุกตัวเลย โอ้ ยางอะไหล่น่าจะไม่เคยแตะพื้นนะดูยางอะไหล่ดูยางอะไหล่ แม่งยังขนยังอยู่เลยตายแล้ว นี่ยางอะไหล่ไม่เคยลงพื้นเลย แล้วเครื่องมือแม่แรงทุกอย่างครบ แม่แรงก็ไม่เคยลงพื้น ใส่กิ้งถ้าดูตามองค์ประกอบที่ไล่ดูตะกี้ทั้งหมด เชื่อ ไมล์ 30,000แท้ว่ะแจ่มอะ ใครก็ตามนะครับที่ชอบรถสไตล์เนี้ยเหมือนผมนะครับเดี๋ยวผมจะบอกให้ว่าคันนี้มันมีอะไรดี Honda City SV ปี 2013 รุ่นท็อปไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างไฟหน้า multi-reflector มาพร้อมกับไฟตัดหมอกจากโรงงานเปิดประตูภายนอกเป็นโครเมียมรอบคันพร้อมกับคิ้วฝาท้ายโครเมียม ภายนอกตกแต่งเพิ่มเติมคิ้วกันสาดประตู 4 บานพร้อมกล้องมองในขณะถอยหลัง เพิ่งเปลี่ยนยางใหม่ให้4เส้นดูขนที่หน้ายางสิครับ ทั้งหมดปรับด้วยไฟฟ้ารวมถึงการพับด้วยไฟฟ้า ลัดของรุ่นท็อปคือ Paddle Shift เปลี่ยนเกียร์ได้ที่พวงมาลัย พร้อมกับ multifunction control เครื่องเสียงได้ที่พวงมาลัย
โดยเห็นตรงกันว่าควรเร่ง
หน้าจอ multifunction JVC เปลี่ยนมาใหม่ดูหนังฟังเพลงสบายใจหายห่วงมาพร้อมกับ กล้องถอยหลังโอ้ยฟิน กระจกหน้าบานใหญ่ทัศนวิสัยโคตรดีมาพร้อมกับภายในที่สดแจ่มแมวถุงลมนิรภัยคู่หน้า จ่ายไฟ power outlet ที่เก็บของคอนโซลกลางขนาดใหญ่ พร้อมที่วางแก้วน้ำใช้งานสะดวก ที่เก็บของข้างประตูมีมาให้พร้อมใช้พร้อมที่วางแก้ว แขนกลางสามารถเปิดขึ้นมาเก็บของได้สะดวก แก้วน้ำผู้โดยสารตอนหลัง 1 จุด และสามารถปรับพักแขนลงมาได้อีก 2 จุด นั่งตอนหลังสะดวกสบาย อุโมงค์ขาตรงกลาง โล่ง เดินทางอยู่ถ้าคิดจะเอาของท้ายรถก็แค่พับเบาะลงมาแบบนี้ ซองเก็บของให้หลังเบาะหน้าทั้ง2จุด สภาพสมบูรณ์กิ๊บกิ๊บไปในเก๋งมีทั้งตรงกลาง และไฟส่องแผนที่ตอนหน้า ชอบกันปะล่ะ สำหรับใครก็ตามนะครับที่หา Honda City ไว้ใช้งาน ผมว่าคันนี้คุณพลาดไม่ได้จริงๆนะครับ ถ้าพลาดไป ปี 2 ปียังไม่รู้เลย จะหาเลขไมล์แบบนี้ได้อีกไหม ถ้าคุณชอบ City อยู่แล้ว คันนี้รุ่นท็อปครับ การดูแลรักษาดี เลขไมล์แท้ เลขไมล์น้อย สภาพสดแบบนี้ เปลี่ยนถ่ายของเหลวเช็คระยะให้เรียบร้อย รถเข้าศูนย์ Honda ตลอด แล้วตอนนี้เปลี่ยนยางให้ใหม่ 4 เส้นแล้วด้วย ทำสปาภายในฆ่าเชื้ออบโอโซนให้ พ่นกันสนิมช่วงล่างให้ เคลือบแก้วให้ รับประกันหลังขายอีก 1 ปี ออกรถไป ถ่ายน้ำมันเครื่องฟรี 1 ปี 20,000 กิโล ได้รถสดๆ ได้การดูแลดีๆ ได้รถสวยๆ คุณภาพดี ราคาแค่ 389,000 บาท หรือถ้าอยากจะจัดไฟแนนซ์นะครับ เครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อนเดือน 6,000 กว่าบาทเท่านั้น ค่าโอนทะเบียน ค่าภาษีพรบผมต่อให้เป็นถึงปลายปีหน้าแล้ว ค่าดำเนินการต่างๆ ส่งรถฟรีทั่วไทย ฟรีให้หมด โอเคปะ เครดิตดี ออกรถ0 บาท ผ่อนเดือนละ 6,000 กว่าบาท ไหวไหมครับ กับคุณภาพแบบนี้ ถ้าไหวจัดดีครับ รออะไรอยู่ แล้วคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ หวังว่าจะได้สาระดีๆจากผมไปบ้างนะครับ ถ้าใครชอบใจในเนื้อหาสาระที่ให้ไว้ในคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้คนตัวเล็กๆอย่างผม ตัวเล็กเปล่าไม่รู้ ไปแล้วผมเอ็มยูสมัยคาแล้วใจกันเมื่อ เจอกันไหมอะ บ๊ายบาย